สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกับช่อง Nongjung นะคะ มาทานหน่อไม้ด้วยกันค่ะ เยอะไหมเนี่ย กินแบบนี้เลย เอาพริกมาด้วย นี่เนี่ย เอาผักชีด้วย ผักชีค่ะผักชี เดี๋ยวทำไง จะให้ดูค่ะ นี่ นี่เลย โอเคไหมคะ <laughs> อืม ต้องกินหน่อไม้ให้ดูก่อนค่ะ เพราะว่าผัดหน่อไม้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่กินข้าวค่ะ ข้าวค่อยตามไปทีหลัง มาอยู่ญี่ปุ่นจะถนัดตะเกียบแล้วค่ะ แบบนี้ได้เลย เซียนตะเกียบเลยค่ะ ไอช้อนส้อมอะไรก็ได้อยู่แต่ว่า อันนี้มันมันยาวมันเกะกะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมต้องตะเกียบค่ะ อืม อืมอร่อยมากเลย กินแบบนี้เลย แบบว่าอยากเอามาอยู่ใกล้ๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> อันเนี้ยอะไรนะคะหนังหมู กรอบสามโลกเลยค่ะ เมื่อกี้ชิมอ่ะฟันแทบหัก <laughs> ก็คือจะกินได้สำหรับคนฟันดีแค่นั้นนะคะหมู ถ้ามีข้าวเหนียวนี่อร่อยเลยค่ะ ข้าวเหนียวก็ไม่มี อะไรนะ หมูสามชั้นก็ไม่มี แล้วก็อะไรอีกอะ ไอ อะไร วุ้นเส้นค่ะวุ้นเส้นก็ไม่มี อืม อร่อยอร่อยอร่อย อืมอร่อยเลย นี่ค่ะยั่วๆยั่วๆนะคะ <laughs> อืม จะบอกนะคะ ว่า เวลาถ้าข้าพเจ้าอ่ะเอออะไรชอบกินอะไรที่สุดนี่ถ้าก็คือ จะติดเพื่อนมาเพื่อนคนญี่ปุ่นอะ สมมุตินะคะ ถ้ากินแบบนี้ไปแล้วอย่างเงี้ย สมมุติว่าไออาหารอาหารไอ เมนูนั้นอะมันอร่อยจริงอะเขาจะกินไหมคะ อะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือมันอร่อย ก็คือมันอร่อยจริงๆนะคะ เมื่อก่อนนะ คือ ตอนที่ข้าพเจ้ายังไม่ได้ทำแบบเนี้ย สงสัยเป็น เป็นกรรมอะ <laughs> ที่ตัวเองพูด ก็คือแบบ พอเพื่อนทำแบบนี้แล้ว ทำไมทำอย่างนั้นอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนนี้ตัวเองมาติดเลย ติดโดยแบบว่า ก็คือไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจแล้วไม่ได้เลียนแบบเลยนะ มันติดโดยธรรมชาติเลย <laughs> หรือว่าดูดูเขาทำแบบนั้นบ่อยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้า ถ้าสิ่งนั้นฟินสุดๆอะ ก็จะประมาณแบบว่า ทานเข้าไปแล้วก็ <laughs> อะไรแบบนี้ <laughs> อืม มาอยู่ญี่ปุ่นครั้งแรก น้ำหนักสี่สิบสาม พอผ่านไปอะไรเนี่ย พอผ่านไปได้สิบปี ไม่ค่อยจะชั่งน้ำหนักหรอกค่ะ พอพอไปชั่งอีกที ห้าสิบสามขึ้นมาสิบโลเลย บีดแตก <laughs> คือแบบว่า น้ำหนักขึ้นมาได้ไงอย่างเงี้ยทุกทีก็คืออยู่เมืองไทยก็คือ จะกินยังไงอ่ะก็ขึ้นแค่สี่สิบห้าค่ะไม่เคยขึ้นถึงห้าสิบอ่ะ ก็เพราะว่าข้าวญี่ปุ่นเนี่ยค่ะมันอร่อยก็คือมันมีวิตามินสูงอะไรหรือเปล่าคะ แต่ข้าวบ้านเราเห็นไหมคะมันแข็งแล้วก็คาซาคาซาอย่างเงี้ยค่ะเวลากิน <laughs> ตอนนี้น้ำหนักไม่ยอมลดเลย คือถ้าน้ำหนักขึ้นอะมันจะขึ้นที่หน้าก่อนแล้วก็ ที่ตัวที่ที่ท้องอะไรอย่างเงี้ย มีคนทักบอกว่าอวบระยะสุดท้ายอย่างเงี้ย อ่าเวลาที่ผ่านมากลับบ้านใช่ไหม ไอ้ก่อนจะกลับบ้านหนึ่งเดือนอะ ลดน้ำหนักมากเลยค่ะ พยายามจะไม่กินแล้วก็ลดอย่างเงี้ยค่ะกลัวเขาทักว่าอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลดไปห้าโลกลับไป เหมือนเดิมค่ะเขาบอกว่าอ้วน อืม ส่วนมากอะ บ้านเราอะเวลาเขาทักกันอะเขาไม่ได้ทักนะครั้งแรกครับ สวัสดี เป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ทักแบบนี้นะ พอเห็นหน้าแล้ว อุ๊ยทำไมอ้วนจังอะไรอย่างเงี้ย จะประมาณนี้เลยค่ะ อืม ก็อ้วนเพราะว่า ทรัพย์สมบูรณ์นะ มีให้กินตลอดไง อืม อร่อยค่ะ อืม หน่อไม้นะคะหน่อไม้ญี่ปุ่น ถ้าเราไม่ได้ต้มใส่ไอ้อะไรนะเขาเรียกว่า รำข้าวหรือว่าแกลบอ่อนอย่างเงี้ยค่ะ มันจะขมค่ะมันมันกินไม่ได้แต่ว่าถ้าไม่มีจริงๆก็ใส่นั้นได้อยู่ค่ะใบหม่อนนะคะ อืม ข้าวเยอะไป อืม เดี๋ยว มีไข่ค่ะมีไข่ มีไข่ดาว มีไข่ดาวเมื่อวานค่ะ เป็นไงอืม ชอบที่มันแบบว่าอะไรนะ ไอ ไอตรงตรงนี้มันไม่สุกค่ะมันสุกแล้ว ชอบที่แบบว่ามันกำลังสดๆอยู่อะ ไม่ละ กินหน่อไม้ต่อ อืม พริกไม่กิน เอาใส่ให้มัน ไอ้ดูมีสีสันแล้วก็เพิ่มรสชาติแค่นั้นเองค่ะ ข้าวจะหมดไหมเนี่ย อืม เติมอีกนิดนึง เติมอีกนิดนึง โอเค ชิม สงสัยตรงนี้ ตรงที่มันเป็นหนองอย่างนี้ใช่ไหม พ่อกับแม่คงกินไม่ได้ค่ะ ถ้าฟัน ถ้าฟันไม่ดีก็เหมือนจะแข็งอะค่ะ อืม อืม แข็ง แข็งกรอบเหมือนหินกรอบไปสามโลก อืม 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 มีกาแฟค่ะ มีกาแฟ มันจะเข้ากันไหมเนี่ย กาแฟกับไอ้ผัดหน่อไม้ อันนี้ผัดหน่อไม้แบบทางเหนือนะคะ ลองชิมดูก่อน ขมค่ะ อืม ถ้ากินกาแฟนี่มันจะต้องแบบประมาณว่าอะไรนะ ขนมปังแฮมอะไรประมาณนี้เนาะ เบรคฟาสต์ อะไรเงี้ย แต่ก็โอเคค่ะ กินต่อกินต่อ มากินด้วยกันนะคะ เพื่อนๆญาติๆทุกคน ทุกคนที่ดู Nongjung ค่ะ มากินด้วยกันนะคะ อืม อร่อยมากเลย <laughs> แข็ง แข็งแข็ง แข็งแต่หอมอะค่ะ หอมมาก ต้องทำไงให้มันกรอบ แข็งมาก เดี๋ยววันนี้ไปหาอันนั้นมาดีไหมเนี่ย วุ้นเส้น อืม ไม่หามาก็ใส่ใน วันนี้ถ้าไม่มีวุ้นเส้นก็อาจจะเอาหน่อไม้ใส่ในเรโตไว้ค่ะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวกินคนเดียวนะคะ <laughs> คือแบบว่า กลัวเวลามันนานอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านเฮงๆรวยๆมีทรัพย์ใหญ่ไหลมาเทมาทุกวันทุกวันนะคะ ข้าพเจ้าตั้งแต่ข้าพเจ้าทำบุญมาขอให้ทุกท่านได้บุญกับข้าพเจ้าทุกบุญด้วยนะคะ เอาบุญมาฝากทุกท่านด้วยเจ้าค่ะ ฝากไอ้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ Nongjung ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกท่าน